สวัสดีครับ นายแพทย์ชวพล กิจหิรัญกุล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพ ประจำแผนก cardiometabolic โรงพยาบาล BNH ครับ คนส่วนใหญ่เองเนี่ยมักจะเข้าใจว่าปัญหาโรคอ้วนเนี่ยมันเกิดจาก 2 ปัจจัยหลักครับ ก็คือการรับประทานอาหารที่มากเกินไป ร่วมกับการขาดการออกกำลังกาย แน่นอนอันนี้จริงอยู่ครับสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วมีปัญหาตรงนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกิน น้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ แต่เราพบแล้วครับว่ามันมีอีกหลายๆปัจจัยเลยที่เป็นปัจจัยแวดล้อมที่ส่งผลให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีความเสี่ยงต่อเรื่องของโรคอ้วนมากกว่าอีกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุครับอายุที่มากขึ้นเองก็จะส่งผลทำให้มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเกินได้ง่ายนะครับ อาจจะเป็นจากเรื่องของระบบเผาผลาญที่น้อยลงนะครับ หรือการเคลื่อนที่การขยับตัวที่มันน้อยลง เรื่องของเพศครับ ผู้ชายผู้หญิงความเสี่ยงเรื่องของภาวะโรคอ้วนแตกต่างกันอย่างชัดเจน อาจจะส่งผลจากเรื่องของฮอร์โมนที่แตกต่างกันนะครับ ก็ทำให้มีปัจจัยตรงนี้ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ รูปแบบอาหารที่แตกต่างกันเนี่ย วัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ก็ส่งผลต่อการรับประทานและการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน หรืออาจจะเจาะลึกไปถึงปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่ครับ บางคนรับประทานยานะครับ ยาบางชนิดเนี่ยก็ทำให้น้ำหนักเกินได้ โดยเฉพาะยาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการนอนความเครียดต่างๆ มักจะส่งผลให้รับประทานอาหารได้มากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นอีกกลุ่มนึงครับที่อยากให้เห็นภาพก็คือเรื่องของการรับประทานพวกกลุ่มยาที่เป็นฮอร์โมนนะครับ อย่างเช่นยาคุมกำเนิดเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดภาวะน้ำหนักเกินได้ง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะเกี่ยวพันไปในเรื่องของสุขภาพด้านอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลำไส้นะครับ เขาเริ่มค้นพบแล้วครับว่าจุลินทรีย์ในลำไส้มีบทบาทต่อการเผาผลาญของร่างกายนะครับ การเผาผลาญพลังงานเนี่ยต้องอาศัยจุลินทรีย์ที่สมดุลครับ ปัญหาเรื่องของจุลินทรีย์ที่ไม่สมดุลเขาใช้คำว่ากัดไมโครไบโอมที่ผิดปกติเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้มีภาวะเรื่องของโรคอ้วนได้ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของกรรมพันธุ์นะครับ แน่นอนปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้ครับ ถ้าในครอบครัวมีประวัติโรคอ้วนมาก่อน มีประวัติโรคเรื้อรังมาก่อนเนี่ยลูกหลานเองก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะโรคอ้วนได้มากกว่าปกติเช่นกัน เพราะฉะนั้นเวลาเรามองในเรื่องของภาวะโรคอ้วนเนี่ยเราอาจจะต้องมองให้เห็นภาพใหญ่ครับ ไม่ใช่มองเฉพาะเรื่องของการรับประทานอาหารหรือออกกำลังกายเพียง2อย่างนี้เท่านั้นครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังในเรื่องของแคลอรี่ที่เรารับประทานจากอาหารกันก่อน หลายๆคนเนี่ยมักจะเข้าใจว่าเวลาเราอยากจะควบคุมน้ำหนักเนี่ยให้เราคิดถึงพลังงานที่เรารับเข้ามาจากอาหารนะครับไปเปรียบเทียบกับพลังงานที่เราเผาผลาญออกไป อย่างเช่นจากการออกกำลังกายนะครับหักลบออกมาเป็นเท่าไหร่นั่นคือส่วนต่าง ถ้ากินมากกว่าที่ร่างกายเผาผลาญได้ น้ำหนักก็จะขึ้น กินน้อยกว่าก็จะลดน้ำหนักได้นะครับ อันนี้โดยภาพรวมถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับ แต่ร่างกายเราเนี่ยมันไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้น บางครั้งเนี่ยแคลอรี่ที่รับไปเนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่ากับคุณภาพของอาหารที่เรารับประทานก็ได้ครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ คือการรับประทานอาหารกลุ่มประเภทที่เป็นผักผลไม้กับการรับประทานขนมแม้ว่าพลังงานจะเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ แต่แน่นอนถ้าเราต้องการที่จะลดน้ำหนักการเลือกรับประทานผักและผลไม้ก็อาจจะมีประโยชน์แล้วก็เผาผลาญได้ดีกว่าการเลือกรับประทานพวกกลุ่มขนมพวกนั้นก็ได้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมีผลต่อเรื่องของการรับประทานอาหารเป็นอย่างมากครับเราอาจจะคิดไม่ถึงครับว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีผลแต่ว่าถ้าลองไปคิดดีๆครับเราจะพบว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เรารับประทานอาหารมากหรือน้อยกว่าปกติ ยกตัวอย่างอันแรกเลยนะครับอาหารปัจจุบันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอร่อยมากขึ้นแล้วก็เป็นอาหารที่แปรรูปมากขึ้นพลังงานสูงขึ้นเราก็เลยมักจะรับประทานอาหารพวกนี้มากโดยที่ไม่ตั้งใจนะครับอาหารที่อร่อยมากขึ้นบวกกับอีกเรื่องนึงก็คืออาหารเหล่านี้เนี่ยราคาถูกลงด้วยปัจจัยรวมๆเนี่ยทำให้สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยนำพาให้เรารับประทานอาหารที่มีพลังงานสูงกว่าปกติหรือปัจจัยอื่นๆครับอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมของเราเองนะครับคนในครอบครัวเรานะครับเพื่อนฝูงเราก็มีแนวโน้มที่จะส่งผลต่อการรับประทานอาหารของพวกเราเองนะครับอย่างเช่นบางทีครอบครัวชอบไปกินอาหารนอกบ้านชอบกินอาหารบุฟเฟ่ก็มีแนวโน้มที่เราจะรับประทานอาหารที่มีพลังงานสูงไปพร้อมกับพวกเขาเหมือนกันปัจจัยอื่นครับบางคนชอบเรื่องของการสังสรรค์ชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะครับเขาพบว่าปัจจัยพวกนี้เนี่ยส่งผลให้เรารับประทานอาหารมากขึ้นแบบมีนัยสำคัญเลยครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตแล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยส่งผลเสียต่อเรื่องของการรับประทานอาหารส่งผลทำให้เราไม่สามารถควบคุมอาหารได้ตามที่เราอยากจะทำเราอาจจะต้องเอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวช่วยพิจารณานะครับว่าเราจะปรับยังไงเพื่อให้เราสามารถควบคุมปัจจัยพวกนี้ได้อย่างเหมาะสม คนส่วนใหญ่คิดว่าถ้ามีปัญหาโรคอ้วนเนี่ยก็คือภาวะโภชนาการเกินแต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือว่าคนที่มีปัญหาโรคอ้วนเนี่ยกลับมีปัญหาเรื่องของการขาดสารอาหารหลายๆอย่างมากกว่าคนปกติอย่างมีนัยสำคัญนะครับอาจจะส่วนหนึ่งมาจากการรับประทานอาหารที่อาจจะไม่ได้ครอบคลุมในทุกกลุ่มอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับไม่ว่าจะการรับประทานผักที่น้อยเกินไปการรับประทานเนื้อสัตว์ที่มากเกินไปนะครับพวกนี้ส่งผลต่อเรื่องโภชนาการทั้งสิ้นครับยกตัวอย่างอย่างเช่นกลุ่มวิตามินซีนะครับหรือวิตามิน B เนี่ยคนที่มีปัญหาโรคอ้วนมักจะมีภาวะขาดสารอาหารกลุ่มพวกนี้หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มวิตามินดีนะครับวิตามินดีเองเนี่ยพบว่าคนที่มีน้ำหนักเกินเนี่ยจะมีระดับวิตามินดีในเลือดต่ำกว่าคนปกติอย่างมีนัยสำคัญนั้นในกลุ่มที่มีปัญหาภาวะโรคอ้วนนะครับเรื่องของสารอาหารพื้นฐานเนี่ยก็ไม่ควรจะละเลยครับถ้ากังวลเรื่องของสารอาหารแนะนำการตรวจประเมินระดับของสารอาหารให้เหมาะสมครับเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ปรับรูปแบบของอาหารให้เหมาะสมตามแต่ละบุคคลครับ ภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนเป็นปัญหาที่เราเจอได้มากขึ้นในปัจจุบันครับ แล้วก็ปัญหานี้เนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ หากใครก็ตามเริ่มพบว่ามีปัญหาสุขภาพด้านนี้แล้วเนี่ยควรจะเริ่มดูแลตั้งแต่เนิ่นๆครับ ตรวจรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคอื่นๆตามมาได้ในอนาคต และหากมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติม หรือสนใจในการดูแลรักษาควบคุมน้ำหนัก ติดต่อมาได้ผ่านทุกช่องทางของโรงพยาบาล BNH ครับ